เอาละครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องรีวิวทุกอย่าง วันนี้ผมจะมาบอกข่าวดีกันนะครับว่าผมได้เล่น เกมใหม่ล่าสุดนะครับ เม็กซิโกชิลีนะครับ แล้วก็แตกนะครับ ได้ไปหลายล้านอยู่นะครับ วันนี้ก็เลยมาจัดกิจกรรมกันนะครับ เดี๋ยวผมไปดูก่อนนะครับ ว่ายังมีหลักฐานอยู่ไหมนะครับ ว่าวันนี้ผมแตกไป อ๋อ ไม่อยู่แล้วนะครับ พอดี ผมเข้าเกมมาอีกครั้งหนึ่ง แต่ไม่เป็นไรครับ สามารถเข้าไปดูที่ประวัติได้นะครับ ประวัติของตัวเองนะครับ ว่าวันนี้เราแตกอะไรไปบ้างนะครับ นี่เพียบเลยนะครับ เม็กซิโกชิลีเป็นเกมใหม่นะครับ สำหรับใครที่ยังเล่นอยู่แนะนำเข้าไปเล่นเกมนี้รัวๆกันเลยนะครับ แล้วก็นี่นะครับ ผมได้มาอยู่ประมาณหมื่นกว่าเพชรนะครับ หรือว่าเป็นล้านชิปเลยนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมอันนี้ด้วยนะครับ สำหรับช่วงนี้ก็สามารถเข้าไปเล่นกันได้เลยนะครับ กิจกรรมก็ได้ไม่ยากนะครับ แล้วก็เป็นอของรางวัลก็จะเป็นเพชรนะครับ เราก็จะได้เป็นตามลำดับขั้น เงื่อนไขก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับในเกม นี่หน้าตาเม็กซิโกชิลีนะครับ ซึ่งอันนี้ผมเคยเล่นไปในคลิปก่อนๆแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของหน้าตากิจกรรมนะครับ นี่จะมี หนึ่งหมื่น ชิป สี่หมื่น ชิป หนึ่งแสน แล้วก็ สามแสน นะครับ ก็ต้องชนะเป็นขั้นๆไปนะครับ โอเค สำหรับกิจกรรมนะครับ วันนี้นะครับ โอ้ มาไหมครับ มาไหมครับ อือหือ แต่ช่วงนี้ ขอพูดถึงเรื่องของ free spin เกมนี้ก่อนนะครับ ค่อนข้างจะออกเยอะมากๆนะครับ ช่วงนี้ ยังไงก็ใครที่กำลังเล่นอยู่นะครับ หรือว่าเล่นเกมอื่นๆอยู่แนะนำให้เข้ามาตัวนี้เลยนะครับ โอเค ก็ผมจะแจกนะครับ สำหรับใครที่ได้เอาคลิปของผมนะครับ ไปแชร์บนหน้าเฟซนะครับ แล้วทำเป็นสาธารณะนะครับ เพื่อที่ผมจะเข้าไปเช็คดูได้นะครับ แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปคลิปนี้ได้เลยนะครับ ว่าได้เอาไปแชร์แล้วนะครับ สำหรับใครที่ได้ไปแชร์แล้วนะครับผมขอตั้งทั้งหมดกติกาสองขั้นแล้วกันนะครับ สำหรับคนที่แชร์ ก็จะได้รับเพชรไปทันทีเลยนะครับ ห้าสิบ เพชรนะครับ ต่อคนนะครับ แล้วก็ เงื่อนไขที่สองแล้วกันนะครับ ถ้า ช่องของผมนะครับ รีวิวทุกอย่างนะครับ มีคนติดตามครบ หนึ่งพัน คนเมื่อไหร่นะครับ ก็จะสุ่มแจกอีกทีหนึ่งนะครับ คนละ หนึ่งร้อย เพชรเลยนะครับ แล้วก็จำนวนคนนะครับ จำนวนรางวัลนะครับ ก็เดี๋ยวขึ้นอยู่กับเพชรแล้วกันนะครับ ว่าจะสามารถแจกได้กี่คนนะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วครับ แล้วก็เดี๋ยวช่วงนี้ผมจะลองมา อ่า ซื้อเพชร อ่า ซื้อการ์ดนะครับ การ์ดฟรีเกมนะครับ จากร้านค้านะครับ เดี๋ยวลองเหมากันดูก่อนนะครับว่า จะได้ กี่ใบนะครับ แต่คงเอาไม่เยอะหรอกครับ เราจะมาลองเล่นกันดูนะครับ ว่าการ์ดฟรีเกม ในร้านค้านะครับ อ่า จะสุ่มจะเล่นได้เยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับ จะคุ้มหรือเปล่านะครับ สำหรับการซื้อในแต่ละครั้งนะครับ โอเค อ่า อันนี้เป็นการ์ดบอลนะครับ สำหรับเกมยิงปลา อันนี้ผมยังไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวเน้นไปเอาที่ อ่า เกมสล็อตอย่างเดียวแล้วกันเนาะครับ อันนี้ถ้าทางจะใช้เพชรยิงเยอะอยู่ บอสพวกนี้ค่อนข้างจะยากนะครับ โอเค มีสี่ดาวมานะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เราซื้อไปนิดๆหน่อยๆ อ่า ครับ ประมาณนี้มีการ์ดสี่ดาวอยู่ สามใบนะครับ แล้วก็การ์ดห้าดาว เดี๋ยวเราลองเทียบกันก่อนแล้วกันนะครับ เริ่มต้นด้วยที่การ์ดหนึ่งดาว แบบธรรมดาเลยแล้วกัน ในส่วนของการ์ดฟรีเกมนะครับ ผมก็ยังมีคลิปอื่นๆที่ ลองรีวิวให้ดูนะครับ จะมีในคลิปก่อนหน้านะครับ สามารถเข้าไปหาดูกันได้นะครับ ในช่องรีวิวทุกอย่างนะครับ โอเค อันนี้การ์ดฟรีเกมเริ่มต้นที่ สิบ รอบนะครับ แล้วก็ bet ที่ ยี่สิบห้า นะครับ สำหรับการ์ดฟรีเกมนะครับ ก็ขอแนะนำสำหรับใครที่มีการ์ดฟรีเกมนะครับ ก็เก็บไว้ก่อนก็ได้นะครับ ถ้า เรายังไม่ร้อนชิป หรือว่า ไม่รีบใช้นะครับ เรายังเหลือชิปอยู่ก็เก็บไว้ได้นะครับ การ์ดพวกนี้ไม่มีวันหมดอายุนะครับ รอบสุดท้าย ได้มา ห้าร้อยแปดสิบ ห้า ชิป ก็ถือว่าไม่เยอะนะครับ อันนี้ค่อนข้างจะเกลือเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนการ์ดต่อมาแล้วกันนะครับ จะเป็นอลิชแล้วกันนะครับ ขึ้นมาเป็นที่สองดาวแล้วกัน สองดาวนะครับ เกมอลิชจะอยู่ที่ สามร้อย เบตนะครับ ในส่วนของเกม Alice เนี่ยนะครับ มีอัตราคูณค่อนข้างจะเยอะนะครับ นี่ อันนี้มีสอง น่าจะมีอัตราคูณอยู่เยอะอยู่นะครับ หลายเท่าอยู่ อันนี้มี free spin เริ่มต้นนะครับ แล้วก็ยังมี free spin พิเศษให้อีกนะครับ จากสัญลักษณ์ต่างๆนะครับ แล้วก็มีด้านบนอีกนะครับ เมื่อ spin ครบตามจำนวนรอบนะครับ ก็จะได้ free spin อีก สอง รอบ สี่ รอบ แปด หก รอบ เก้า รอบนะครับ อัตราคูณขึ้นมาเต็มเลยนะครับนี้ อ่า ก็เดี๋ยวขอย้ำอีกทีเรื่องการใช้การ์ดแล้วกันเนาะครับ การ์ดก็ไว้ใช้ตอนที่จำเป็นเท่านั้นนะครับ หรือว่ายังไงก็ได้นะครับ แล้วแต่แต่ในมุมมองผมผมว่าใช้ช่วงที่จำเป็นแบบว่าชิปเราเหลือน้อยๆนะครับ เราค่อยไปกดมาใช้ อื้อหือ ตอนนี้อัตราสูงสุด อัตราคูณสูงสุดอยู่ที่คูณหกนะครับ ตอนนี้เราเก็บ free spin ครบทุกรอบแล้ว เหลืออีกสองรอบสุดท้ายครับ โอเคครับ จบไปที่ ห้าพันหกร้อย ชิป ก็ถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่นะครับอันนี้ แต่ก็กลางๆนะครับ สำหรับใครที่ชิปเหลือน้อยๆนะครับ เอามาใช้นะครับ ได้ประมาณนี้ก็ถือว่าไม่น้อยแล้วก็ไม่มากเกินไปนะครับ ยังกลางๆ โอเค มากลับมาอยู่ที่ Fortune นะครับ ตอนนี้จะเป็นการ์ดระดับสี่ดาวแล้วนะครับ เบสอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ อ๋อ ถ้าเริ่มใช้การ์ดนะครับ ยังไงเราก็ได้แน่นอนนะครับ ตรงข้างล่างนะครับ ตอนนี้วินอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย โอ้โห เงียบเลย สงสัยว่าผมจะทำแจ็คพอตแตกเยอะไปนะครับ น่าจะใช้โชคหมดไปแล้ว อื้อหือ พูดไปนิดหน่อยนะครับ ได้มาอีก หมื่นสองพัน นะครับ ขึ้นมาเป็น หมื่นหกพัน โอเคครับ หมดแล้วนะครับ จบที่ หมื่นหกพัน นะครับ โอ้โห เบ็ดหมื่นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมลองเทสอีกใบหนึ่งดีกว่า เมื่อกี้ผมมีสองใบ รอบนี้ได้มา หมื่นหกพัน นะครับ เดี๋ยวเราดูอีกรอบหนึ่ง ว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ เริ่มต้นที่ สิบ ฟรีเกมนะครับวันนี้ แต่ว่าวันนี้ไม่มีดวงนะครับ ค่อนข้างจะเงียบเลย สี่รอบสุดท้ายครับ ตอนนี้อยู่ที่ หมื่นสี่พัน รอบสุดท้าย อือหือ จบที่ สองหมื่นสี่พัน นะครับ โอเคนะครับ ก็ยังถือว่าเยอะกว่ารอบแรกนะครับ ขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งโอเค เราไปดูการ์ดต่อไปเลยแล้วกันนะครับ จะเป็น อ่า Dancing Show แล้วกัน อันนี้อยู่ที่ ห้า ดาวนะครับ
Welcome.
ห้า ดาวอันนี้จะเบสอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย นะครับ ระดับเลเวลของการ์ดแต่ละใบก็จะ bet ไม่เท่ากันด้วยนะครับ แล้วก็ต่างเกมก็ bet ไม่เท่ากันอีกเหมือนกันนะครับ
Amazing.
ตัว Dancing Show นี่ค่อนข้างที่จะออกยากนะครับ เพราะว่าอัตราคูณเขาค่อนข้างสูง เดี๋ยวมาดูกันแล้วกันนะครับว่าเราจะได้ไปกี่ อ่า กี่สัญลักษณ์อันนี้นะครับ โอเค ได้มาอีกหนึ่งนะครับ ตอนนี้มีอยู่ ห้า ลูกนะครับ เหมือนวันนี้จะไม่มีดวงจริงๆนะครับ โอ้จบแล้วนะครับ จบที่ห้าลูก ได้มาอีก สามหมื่นหนึ่งพัน นะครับ ก็ถือว่า กลางๆแล้วกันนะครับ อันนี้ ก็ยังถือว่ากลางๆนะครับ ไม่ถือว่าเยอะมากเท่าไหร่ เดี๋ยวผมขอไปสุ่มอีกสัก ใบหนึ่งแล้วกันนะครับ อันสุดท้าย อืม อ่า มาพอดีเลย อันนี้ เกมลุงแก่นะครับ อุ้มไก่นะครับ ห้าดาวนะครับ อยู่ที่ พันแปดร้อย เบต มาดูกันนะครับ อันนี้ก็ยังคงเริ่มต้นที่ สิบ ฟรีสปินนะครับ อืม เปิดมาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เลยนะครับ โอ้โห เงียบยาวๆเลย อ่า อันนี้น่าจะได้เยอะอยู่ อืม ได้มาอีก เก้าพัน นะครับ รวมเป็น หมื่นหนึ่ง นะครับ อ่า ถ้าเป็นสัญลักษณ์แบบนี้สองแถวนะครับ ค่อนข้างจะดีนะครับ โอเค เหลืออีก สาม รอบสุดท้ายนะครับ โอเคครับ อีกรอบเดียวครับ โอ้โห จบไปที่ สองหมื่นหกพัน นะครับ ค่อนข้างจะเกลือเลยนะครับวันนี้ โอเคครับ ขอจบไว้ที่เกมนี้เกมสุดท้ายแล้วกันนะครับ แล้วก็ย้ำอีกทีนะครับ สำหรับกิจกรรมนะครับ เพียงแค่นำคลิปใดก็ได้นะครับ ของช่องนี้นะครับ ไปแชร์ที่หน้าเฟซเป็นสาธารณะนะครับ แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปคลิปนี้ได้เลยนะครับว่า อ่า ได้ทำการแชร์ คลิปนะครับ แล้วก็หรือว่าพิมพ์เข้าว่า เข้ามาร่วมกิจกรรมแชร์คลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะทักเข้าไป อ่า ส่วนตัวนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมานัดรับเพชรกันได้เลยนะครับ โอเคครับ แล้วก็มาถึงช่วงท้ายคลิปนะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่กำลังมองหา เกมที่ทำรายได้นะครับ หรือว่าเล่นสนุกเพลินๆขำๆนะครับ ก็ลองมาเล่นแอปเกมนี้ดูได้นะครับ มารวยเก้าเก้า ยังไงผมก็จะทิ้งลิงก์แล้วก็มีกลุ่มพูดคุยนะครับ ไว้ให้อ่าข้างใต้คลิปคลิปนี้ด้วยนะครับ สามารถดาวน์โหลดแล้วก็เข้าไปในกลุ่มพูดคุยกันได้เลยนะครับ โอเคครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ